เวลาที่เราฝันนะคะโครงสร้างของมันเราไม่ต้องไปสนใจเลยว่า ฝันในฝันน่ะมีใครบ้าง สถานการณ์มันเป็นยังไงเรากำลังจะไปไหน อันนั้นมันเป็นแค่ภาพประกอบ เพื่อที่จะสื่อสารกับเราผ่านความรู้สึกเหมือนภาพประกอบ อันเนี้ยทำให้เรามีความรู้สึกอันนี้ น่าจะเข้าใจเนาะ มี2คืนติดที่ฝันเป็นเรื่องเดียวกันแต่ฝันต่อเนื่อง ทีเนี้ยก็ไปเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนบอกว่าเฮ้ย มันเป็นเรื่องที่ ตอนนั้นก็คือเด็กๆอะเนาะเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์นะที่สามารถฝันเรื่องเดียวกันแต่ฝันต่อเนื่องได้คืนนี้ลองไปฝันต่อสิเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงเราก็เลยแบบว่าก่อนนอนอะก็เลยบอกกับตัวเองว่าเหมือนพูดลอยๆว่าแบบคืนนี้ขอฝันต่อจากเมื่อคืนนะ ต่อจากเมื่อวานมันก็จะมีเหตุการณ์แบบเนี้ย ที่มันฝันต่อเนื่องมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้พอ เราเข้าสู่กระบวนการเขาใช้คำนี้เนาะเข้าสู่กระบวนการ จิตวิญญาณนะคะ โบวี่อ่ะชอบความฝันมากเป็นคนที่ชอบนอนโดยนิสัยพื้นฐาน <laughs> โดยนิสัยพื้นฐานเป็นคนที่ชอบนอนอยู่แล้วแล้วก็จะแบบชอบนอนเยอะมากแล้วก็ชอบความฝันและเป็นคนที่จำความฝันได้ดีนะคะแล้วก็ พอเรามาถึงฝั่งของจิตวิญญาณอ่ะวันหนึ่งค่ะ มันมีเหมือนประตูหนึ่งบาน แล้วโบวี่ก็ไปยืนอยู่ สมมติว่ามันมีประตูหนึ่งบานแบบนี้ ประตูหนึ่งบานแบบนี้โบวี่ยืนทั้งฝั่งนี้ ยืนทั้งฝั่งเนี้ยแล้วก็ยืนทั้งฝั่งนี้ และประตูนั้นนะมันก็จะสลับแบบเนี้ย สลับแบบเนี้ยให้เราเห็นแล้วเราก็เห็นโบวี่อีกโบวี่หนึ่งหมุนไปหมุนมา แต่ไอหมุนตรงเนี้ยมันก็จะมีเหมือนภาพฉายของเวลาที่โบวี่ยืนฝั่งเนี้ยมันก็จะเห็นภาพฉายอีกอันหนึ่ง แล้วพอฝั่งนี้มันหันกลับมามันก็จะมีภาพฉายอีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นฝันที่สำคัญมากสำหรับโบวี่ ซึ่งฝันครั้งนั้นน่ะ สิ่งที่โบวี่ถอดออกมาจากความฝันเมื่อกี้ที่โบวี่บอกว่าโบวี่ชอบความฝันมากแล้วก็ให้ความสำคัญกับความฝันมากพอๆกับการใช้ชีวิต ปกตินี้เลยนะคะเวลาที่โบวี่ฝันน่ะโบวี่จะเอามาเขียน <laughs> โบวี่จะเอามาเขียนว่าเมื่อคืนฉันฝันว่าอะไรบ้าง แล้วฉันรู้สึกยังไง finally แล้วฉันรู้สึกยังไง ความฝันอันเนี้ยที่โบวี่เล่าแบบประตูที่มันสวิตช์ไปเมื่อกี้อะค่ะ เราลองนึกถึงเวลาเนาะเวลานาฬิกาที่เป็นวงกลมก็ได้ค่ะผ่าครึ่งมาเป็นวงกลมวงกลมผ่าครึ่ง ครึ่งหนึ่งคือจิตสำนึก อีกครึ่งหนึ่งคือจิตวิญญาณ อีกครึ่งหนึ่งคือจิตวิญญาณแล้ว โดยธรรมชาติของเรา เราจะสวิตช์แบบนี้เสมอ เนี่ยมันจะหมุนสวิตช์แบบนี้เสมอ ซึ่งฝั่งของจิตวิญญาณก็คือความฝันของเรา ไม่ใช่ของเราของโบวี่ถ้าเป็นฝั่งของจิตวิญญาณโลกของจิตวิญญาณ คือความฝัน คือความฝัน แล้วไม่ใช่แค่การนอน ในบริบทปกติบริบทปกติคือนอนตอนกลางคืนใช่ไหมคะ ในเมื่อเรารู้แล้วว่า การนอนอ่ะหรือการให้ร่างกายมันพักคือปิดสวิตช์จิตสำนึกก็คือจิตสำนึกมันจะไม่รับรู้แต่เมื่อกี้หลายๆคนบอกว่า ตอนที่เราฝันอ่ะเฮ้ยทำไมเรารู้สึกเหนื่อย เวลาที่เราเสียใจ น้ำตาของเราเปื้อนหมอนเลย แสดงว่ามันมีกลไกอะไรบางอย่างขับเคลื่อน และทำให้จริงๆแล้วจิตสำนึกของเราก็ยังคงมีการรับรู้อยู่แต่แค่มันไม่ทำงาน แสดงว่าไอ้กลไกสองอันเนี้ย มันสามารถที่จะขับเคลื่อนคู่กันไปได้ มันสามารถที่จะขับเคลื่อนคู่กันไปได้ทีนี้ ในโหมดของความฝันนะคะในโหมดของความฝันสำหรับโบวี่เองอะ เวลา ที่เราใช้ชีวิตในกายภาพ ปกติ โบวี่จะให้ความสำคัญกับการนอนมาก ตั้งแต่ก่อนนอนเลย ตั้งแต่ก่อนนอนคือจะไม่แบบว่า คือจะไม่แบบปุ๊บปั๊บปั๊บนอน อันนี้คือเมื่อก่อนคือกับแบบถึงเวลานอนปุ๊บปั๊บปั๊บไปนอนปิดไฟนอนจบ แต่ก่อนที่เราจะนอนนะคะ เมื่อกี้เนาะที่โบวี่ส่งคำถามไปให้ป้ายเฟิร์น ว่ารู้ได้ยังไงอะว่าตอนนี้พลังงานลบมันติดไปกับเราอยู่ โบวี่จะป้องกันไม่ให้ความรู้สึก ทางกายภาพที่เราเจอในวันนี้ มันติดค้างไปกับเราตอนที่เซตตั้งแต่ก่อนที่จะนอนเลย จะไม่ให้พลังงานใดๆไปเจือปนกับความฝันของตัวเอง ซึ่งอันเนี้ย เวลาที่เราฝันนะคะโบวี่ขออันนี้เป็นประสบการณ์ของโบวี่นะถ้าเกิดว่าใครแบบว่า มีชุดความรู้หรือว่าอาจไป search ใน Google ถ้า มันผิดเพี้ยนไปอันนี้โบวี่ขอรับไว้ทั้งหมดเนาะ ในชุดความฝันของโบวี่อะค่ะ ของโบวี่จะมี3กลไกของความฝันตัวนี้กลไกแรกคือสารจากจิตวิญญาณ กลไกที่2คือจิตใต้สำนึก กลไกที่3คือจิตสำนึกของเรา มันขึ้นอยู่กับว่าวันนี้ ชุดไหนมันจะโผล่ขึ้นมาในความฝันของเรา ในเมื่อมันมี3อันเนี้ยชุดไหนมันจะโผล่ขึ้นมาในความฝันของเราเพราะฉะนั้น เรามาอยู่ในเนี้ย เรามี อำนาจที่ใช้ชีวิตทั้งอยู่บนเงื่อนไขของกาลเวลา และไม่ได้อยู่บนเงื่อนไขของอะไรเลย ในตัวของเรา มีกลไกบางอย่างที่มันซ่อนอยู่อันนี้ถ้าทุกคนงง ขออภัย <laughs> มันมีกลไกอันนี้ซ่อนอยู่ซึ่ง มันเป็นธรรมชาติ โดยที่ เราไม่รู้ ว่ามันมีกลไกอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ กลไกง่ายๆเลยคือเวลาเราหลับอ่ะทำไมเรายังหายใจทำไมหัวใจเรายังเต้นทำไมเราถึงยังมีความรู้สึก อันนี้มันคือกลไกพื้นฐานเลยของมนุษย์ ทีนี้กลับมาที่ ความฝันของเราพอเรารู้แล้วอะค่ะว่าพอโบวี่รู้แล้วว่า มันมี3อันนี้เอง แต่ไอ้3อันเนี้ย ถ้าเราไม่รู้ ว่าณขณะเนี้ย ฉันกำลังฝันอยู่ณขณะนี้ฉันกำลังฝันอยู่มันอาจจะแบบช่างมันเถอะเนาะณขณะเนี้ยฉันกำลังฝันอยู่เราจะไม่สามารถแยกได้ว่านี่คือจากจิตวิญญาณนี่คือจากจิตใต้สำนึกนี่คือจาก จิตสำนึก คำว่ารู้ว่านี่คือเรากำลังฝันอยู่ แล้วเราสามารถที่จะ มันไม่มีขอบเขตอะฉันทำอะไรก็ได้ในความฝันของฉัน ฉันจะเป็นใครก็ได้ฉันจะไปไหนก็ได้ สิ่งแรกที่เราได้มันคือการ confirm ว่า เรามีรหัสบางอย่าง ที่พระเจ้าให้มา เรามีความพิเศษที่เป็นธรรมชาติที่พระเจ้าให้มาที่ทุกคนมี ซึ่งอันเนี้ย ก่อนที่จะเลยเถิดไปทางนู้นเราจะกลับเข้ามาตรงนี้นะคะการที่เราจะรู้ได้ว่า ความฝันของเรากำลังจะสื่อสารอะไรกับเรา กลับมาที่ตรงนี้เนาะที่บอกว่าความฝัน ไม่สำคัญว่า ภาพเหตุการณ์ตรงหน้า ตรงความฝันของเรามันคืออะไร แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ความรู้สึก ที่เราได้รับจากความฝัน ความรู้สึกที่เราได้รับจากความฝันเราได้รับความฝันเสร็จปุ๊บมีความรู้สึกแนบมาด้วยเสร็จทีนี้ มันจะไม่มีค่าอะไรเลยการฝันครั้งนั้นมันจะสูญเปล่าไปเลยถ้าเราไม่เอาความรู้สึกมากางดู ว่า ความรู้สึกอันเนี้ย กำลังจะบอกอะไรกับฉันในตัวตนกายภาพ ในตัวตนกายภาพ และตัวตนกายภาพของฉัน ฉันจะทำอะไรหรือทำอย่างไรเพื่อที่จะตอบหรือสร้างสรรค์หรืออะไรก็แล้วแต่ตามความรู้สึกที่ความฝันฉันบอกมา เนี่ย แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ฝันจบไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช้ชีวิตปกติ มันเหมือน หลับ แล้วตื่นขึ้นมาหลับ ไม่งงเนาะคำนี้หลับในกายภาพนี่แหละ ในขณะที่เราหลับในกายภาพ จิตวิญญาณเขาพยายามสื่อสารสื่อสารสื่อสารมากมาย จนเราตื่นในความฝันของเราและรับรู้ถึงความรู้สึกเหล่านั้น ในกายภาพของเราเราไม่ได้สนใจความรู้สึกจากความฝันเลย มันก็เหมือน กลับมาหลับอีกครั้งหนึ่งแต่กายภาพมันตื่น แต่กลับมากายภาพมันตื่นมันก็ไม่ต่างกับว่าโอเค มันก็เหมือน หลับตื่นหลับบนการตื่น หลับบนการตื่นในกายภาพกายภาพเราบอกว่าตื่นมาใช้ชีวิตแต่เราใช้ชีวิตด้วยกลไกที่เพื่อให้มีชีวิต เพื่อให้มีชีวิตเฉยๆแต่ ในท้ายที่สุดแล้ววินาทีสุดท้ายก่อนที่เรา จะ กายภาพของเรามันจะสูญไปกายภาพเนี้ยตายก่อนวินาทีสุดท้ายก่อนที่เราจะตาย ถ้าเกิดว่าเราได้ซ้อมมาแล้วว่า เนี่ยฉันรู้ว่าฉันกำลังฝันอยู่ และในฝันฉันก็รู้ด้วยว่าฉันมีอำนาจ ว่าฉันเป็นใคร วินาที สุดท้ายลมหายใจสุดท้ายของเรา เราจะสามารถรู้ได้ว่าเนี่ยคือวินาทีสุดท้ายนี่ไม่เคยตายนะคะ <laughs> นี่คือวินาทีสุดท้ายแล้วฉันเป็นใครแล้วฉันจะไปที่ไหน เนี่ยมันคือ อำนาจที่เรามีโดยธรรมชาติแต่ถูกเพิกเฉยขอใช้คำนี้เนาะแต่ถูกเพิกเฉยแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีคน มาพูดถึงความมหัศจรรย์อะไรบางอย่าง ลองสังเกตเรานะเราจะตื่นเต้นเราจะอยากรู้เราจะแบบ อุ้ยมันสุดยอดมันนู่นมันนี่ ขอให้ใช้ปรากฏการณ์เหล่านั้นนะคะเป็นกระจกสะท้อนเราและหันกลับมาหาตัวเราว่า ฉันจะสามารถค้นพบความมหัศจรรย์จากตัวตนอันสูงส่งของฉันได้ยังไง อันเนี้ยมันคือการใช้โลกกายภาพทั้งหมดเป็นกระจกให้กับเราและตั้งคำถาม สิ่งที่มันท้าทายที่สุดคือเราจะสามารถใช้ชีวิตโดย มีอำนาจ มันไม่มี keyword อันไหนที่จะอธิบายเนาะอำนาจจากตัวเราขับเคลื่อนชีวิตของเรา แต่ไม่ได้หมายความว่าอำนาจที่เรารู้จักในโลกกายภาพนะคะมันคืออำนาจของการเลือกและสร้างสรรค์เพื่อที่จะให้เราได้ประสบความสำเร็จตามเจตนารมณ์ที่เรากลับเข้ามาที่เรามาอยู่ตรงเนี้ย แล้วประสบความสำเร็จในการกลับออกไป mission ฉันเสร็จแล้วฉันปรารถนาที่จะกลับออกไปแต่ตราบใดที่เราไม่ได้ใช้อำนาจที่เรามี มันจะวนเป็นวงกลม มันจะวนเป็นวงกลมแล้วโบวี่มักจะใช้คำว่าจิตมันจะตกบ่วง จิตมันจะตกบ่วงตกแล้วตกอีกตกแล้วตกอีก finally แล้วเราจะไปในที่ที่จิตของเรามันเกาะอยู่